ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะมาดูในเมนูการทำงาน เกี่ยวกับข้อมูลกันนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นการทำงานของโฟลเดอร์นะครับแล้วก็การทำงานของ ตัวเอกสารนะครับ ซึ่งเมนูการใช้งานจะต่างกันนะครับ สังเกตดูนะครับพอเราคลิก กรณีเป็นโฟลเดอร์นะครับสังเกตเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อ่าเราสามารถจะกดรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ นะครับ สำหรับในส่วนของเอกสารอ่าเมนูก็จะต่างกันก็กดตรงนี้เพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ หรือจะใช้วิธีการคลิกขวาเพื่อเรียกเมนูก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเมนูที่ทำงาน ในส่วนของเอกสารกันก่อนนะครับก็ให้เราทำการ คลิกขวาเพื่อเรียกเมนูนะครับที่เอกสาร เมนูแรกนะครับก็จะเป็นเมนูดูตัวอย่างซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเพื่อดูตัวอย่าง เอกสารของเราได้นะครับ เมนูต่อมาเมนูเปิดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เชื่อมโยงไปยัง แอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ เราได้ทำการ ติดตั้งเอาไว้นะครับใน ส่วนของ Google Drive ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเหล่านั้นได้นะครับอ่านี้ตัวอย่างนะครับก็จะสามารถเปิดได้ด้วย Google เอกสาร หรือจะไปเปิดดูผ่าน พี ดี เอฟ นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเชื่อมต่อแอปเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ เมนูต่อมาก็คือเมนูแชร์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่สำคัญสำหรับการใช้งาน Google Drive เลยนะครับซึ่งเราสามารถ ที่จะแชร์หรือแบ่งปันการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นถ้าเราต้องการที่จะแชร์เมื่อไหร่ก็เรียกที่เมนูนี้นะครับ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นเมนู รับลิงก์ที่แชร์ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับเปิดลิงก์การแชร์ไฟล์ข้อมูลที่บุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับเราสามารถที่จะ เอาลิงก์ตรงนี้เพื่อไปแชร์ให้คนอื่นได้นะครับที่จะเข้ามายังข้อมูล ที่เรากำลังเลือกใช้งานอยู่นะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูย้ายไปที่ นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับใช้ในการจัดระเบียบไฟล์ข้อมูลสำหรับย้ายไปจัดเก็บในโฟลเดอร์หรือ เอาไปยัง ตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นเมนูเพิ่มไปยังรายการที่ติดดาวอันนี้ก็เป็นเมนู ที่ไว้สำหรับติดดาวให้กับไฟล์ข้อมูลของเรานะครับ ที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะสัมพันธ์กันกับหัวข้อที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือถ้าเราติดดาวไว้เราสามารถที่จะเรียกใช้งานข้อมูลที่เราติดดาวไว้ได้ผ่านทางเมนูติดดาวตรงนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นเมนูเปลี่ยนชื่ออันนี้กรณีที่เราสร้างไฟล์หรือสร้างโฟลเดอร์แล้วชื่อผิดนะครับหรือต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อ ไฟล์หรือโฟลเดอร์ของเราใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูดูรายละเอียด อันนี้ก็เป็นเมนูที่จะแสดงข้อมูลรายละเอียดของไฟล์ข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเจ้าของคือใคร สร้างไว้เมื่อไหร่ มีการแก้ไขล่าสุดตอนไหน รวมถึงไว้ดูรายละเอียดของกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับไฟล์ข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์อย่างยิ่งเช่นกันนะครับ เราสามารถจะมาดูรายละเอียดตรงนี้ว่าได้มีบุคคลใดได้เข้ามาดูหรือเข้ามาทำงานกับไฟล์ข้อมูลตรงนี้ เมนูถัดมาอันนี้ก็จะเป็นเมนูจัดการเวอร์ชัน อันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับใช้เปิดดูเวอร์ชันการทำงานของไฟล์ข้อมูลนะครับ โดยในเมนูนี้นะครับจะสามารถจัดเก็บ ไฟล์ข้อมูลเวอร์ชันเก่าๆไว้ได้ถึง สามสิบ วันนะครับ หรือว่า จะจัดเก็บได้ถึง หนึ่งร้อย เวอร์ชันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเปิดทำงานกับไฟล์ข้อมูลนะครับ ว่าอันไหนจะถึงก่อนกันนะครับ เมนูทำสำเนาอันนี้ก็ไว้สำหรับคัดลอกข้อมูลนะครับ เมนูการรายงานการละเมิด อันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับแจ้งเกี่ยวกับการละเมิดนโยบายของ Google นะครับ กรณีที่เปิด ไฟล์ข้อมูลมาแล้วก็มีการละเมิดเราก็มาแจ้งตรงนี้ได้นะครับ เมนูถัดมาเมนูดาวน์โหลด อันนี้ก็ไว้สำหรับดาวน์โหลดข้อมูลกลับมาใช้งานที่เครื่องของเรานะครับ กรณีที่ มีบุคคลอื่นแชร์ข้อมูลมาเราต้องการเอาข้อมูลกลับลงมาที่เครื่องเราก็เลือกที่เมนูนี้ เมนูถัดมาก็ตามชื่อนะครับ ก็เป็นเมนูลบก็ไว้สำหรับลบข้อมูลที่อยู่ในไดรฟ์ของเรานะครับ ซึ่งหลังจากเราลบแล้วเนี่ยก็จะถูกย้ายมาที่ถังขยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำงานกับ ไฟล์เอกสารนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูที่ทำงานกับโฟลเดอร์บ้างนะครับ เช่นกันนะครับ ก็คลิกขวาได้ สังเกตดูนะครับ บางเมนูจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่แตกต่างกันแล้วกันนะครับ อันนี้เปิดด้วยก็ คล้ายกัน แชร์ก็คล้ายกัน รับลิงก์ก็คล้ายกัน อ่า ย้ายไปที่ก็คล้ายกัน ติดดาวก็คล้ายกัน เปลี่ยนชื่อก็คล้ายกัน จะมีเมนูนี้ครับ เมนูเปลี่ยนสี อันนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนสีต่างๆให้กับโฟลเดอร์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็เพื่อช่วยในการ จัดระเบียบของเอกสารที่อยู่ในโฟลเดอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นงานที่เป็นลักษณะเดียวกันเราอาจจะใช้สีเดียวกัน อ่า นี่ก็ช่วยในการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลได้เร็วขึ้นเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเมนูในส่วนค้นหาภายในโฟลเดอร์อันนี้ในกรณีที่เราคุ้นๆว่าไฟล์ของเราอยู่ในโฟลเดอร์เนี้ย เราสามารถจะมากดค้นหา ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะคล้ายกันนะครับ กับในส่วนของการทำงานกับไฟล์เอกสาร ครับในหัวข้อนี้นะครับ เราก็จะ ได้เรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งาน เมนูต่างๆนะครับ ว่าแต่ละเมนูเนี้ยมีคุณสมบัติการใช้งานอย่างไรนะครับ